สวัสดีค่ะ ประสุค่ะ Sucrocrafts หรือ Sucrocrafts นะคะ IG Facebook และ YouTube ในชื่อเดียวกันมันเคยมีอยู่คำถามหนึ่งนะคะว่าเราจะมองได้ยังไงว่าด้านไหนเป็นด้านถูกหรือด้านผิด ป้าสุก็เลยไปลองมองดูนะคะว่าด้านไหนด้านถูกนะ ด้านไหนด้านผิดนะ อันนี้คือจริงๆคือด้านผิดนะคะ นะ แล้วด้านนี้คือด้านถูก นี่ เห็นไหมคะ ลายจะไม่เหมือนกัน จะดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน แต่ป้าสุก็ดูไปดูมาป้าสุมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ดูลายด้านผิดสิ เขามีลายที่ชัดเจนในบางส่วน ซึ่งเป็นรายละเอียดเหมือนกับข้างหลังภาพแบบนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยสวย เอ้ยด้านหลังสวย ด้านผิดสวยอ่ะ ป้าสุก็เลยมาชอบด้านผิด ตั้งแต่นั้นมาป้าสุก็เลยจะใส่เนี่ยนะคะ ถ้าเราเก็บปลายไหมเรียบร้อยดีเนี่ย ไม่ว่าด้านถูกหรือด้านผิด ก็ใส่ได้ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราใส่เสื้อผิด เสื้อด้านผิดแต่เรารู้ตัว แต่ตอนนี้เราถึงรู้ตัวเราก็ไม่เปลี่ยนค่ะ <laughs> เพราะว่าด้านในด้านผิดบางทีมัน ในเนื้อ วัสดุถักบางอย่างในด้านผิดสวยกว่าด้านถูกค่ะ นะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวล นะ อย่ากังวลใจ ว่าเดี๋ยวใครจะทักว่าเราใส่ด้านผิดออกข้างนอกเราเต็มใจเราพอใจเพราะเราชอบด้านนี้มากกว่าเราอยากนำเสนอด้านที่อยู่ด้านในมากกว่าเราก็ใส่ไปนะคะนี่เห็นไหมคะ ดูด้านผิดสิคะสวยแล้วดูด้านถูกนะคะ ด้านถูก เขาก็สวย แต่เขาก็จะสวยคนละแบบ ใช่ไหมคะคราวนี้ไม่ต้องกังวลนะคะป้าสุก็เลยตั้งแต่นั้นมาป้าสุไม่สนใจ นะใส่ไปเลยอยากใส่แบบไหนใส่ไปเลย นี่ค่ะ เราไว้เราดูตัวใหม่กันนะคะสวัสดีค่ะ